โรคกระเพาะอาหารอักเสบชนิด บี Gastritis type B ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม มีนักวิทยาศาสตร์ได้เพาะเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียจากเยื่อบุกระเพาะอาหาร โดยให้ชื่อว่า Campylobacter pylorides ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เชื้อนี้ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Helicobacter pylori ซึ่งการค้นพบเชื้อชนิดนี้มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการวินิจฉัยและการรักษาผู้ป่วยโรคที่เกี่ยวข้องกับการเกิดแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ เนื่องจากพบว่า Helicobacter pylori นั้นเป็นสาเหตุของกระเพาะอาหารอักเสบชนิด บี และพบผู้ป่วยโรคกระเพาะอาหารอักเสบชนิด บี ที่มีสาเหตุจากเชื้อชนิดนี้ จะมีโอกาสเกิดโรคแผลในกระเพาะอาหารมากกว่าคนปกติ หกถึงสี่สิบ เท่า นอกจากนั้นยังพบผู้ที่เป็นพาหะของเชื้อชนิดนี้ มีอัตราเสี่ยงในการเกิดมะเร็งที่กระเพาะอาหาร Helicobacter pylori เป็นแบคทีเรียแกรมลบ รูปร่างเป็นแบบเฮลิคอล เชื้อชนิดนี้เป็นเชื้ออยู่ในกลุ่มไมโครแอโรไฟล์ คือไม่ต้องการอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนพวกแอโรบิกแบคทีเรีย เวลาเพาะเลี้ยงอาจจะต้องใช้สภาวะที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนที่ได้ การติดต่อของโรคนี้ติดต่อทาง fecal oral หรือ oral to oral route นะคะ Helicobacter pylori มีความสามารถในการก่อโรคก็คือ เมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้วก็จะเกิด attachment คือการเกาะติด โดยเชื้อจะใช้ adhesin จับกับ epithelial receptor ที่กระเพาะอาหาร จากนั้นเชื้อก็จะปล่อยเอนไซม์ urease ออกมาเพื่อสลายยูเรียให้กลายเป็นแอมโมเนียกับคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งตัวแอมโมเนียนี้เองจะ neutralize กรดในกระเพาะ จากนั้นเชื้อก็รวมกลุ่มกันในบริเวณที่ไม่มีความเป็นกรด จากนั้นเชื้อก็จะมารวมกลุ่มกันในบริเวณที่รอบๆที่ไม่มีกรดในกระเพาะอาหาร ทำให้เชื้อรอดชีวิตได้ จากนั้นเซลล์เยื่อบุกระเพาะอาหารก็จะถูกทำลายโดยไซโตท็อกซินและแอมโมเนียที่เชื้อสร้างขึ้น ส่งผลทำให้เกิดบริเวณที่ mucosal ถูกทำลายกับกรดในกระเพาะก็จะเข้าไปทำลายเซลล์บริเวณกระเพาะอาหารได้ เชื้อ Helicobacter pylori นั้นสัมพันธ์กับโรคที่กระเพาะอาหารอยู่หลายโรค ได้แก่โรคกระเพาะอาหารอักเสบแบบเฉียบพลันหรือเรื้อรัง อันนี้มีความสัมพันธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สัมพันธ์กับโรคกระเพาะอาหารอักเสบเรื้อรังแบบเยื่อเมือกถูกทำลาย Gastric atrophy แล้วก็สัมพันธ์กับมะเร็งที่กระเพาะอาหาร สัมพันธ์กับแผลที่กระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้น แต่ก็มีไม่มากนักที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่กระเพาะอาหาร เมื่อมีการอักเสบที่กระเพาะอาหาร ต่อมาร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาตอบสนองภูมิคุ้มกัน การอักเสบก็จะลดลง ระดับของกรดในกระเพาะอาหารจะกลับสู่สภาวะปกติ ปฏิกิริยาตอบสนองทางภูมิคุ้มกันแบบฮิวเมอรัลของร่างกาย ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะทำลายเชื้อให้หมดไปจากร่างกายได้ ทำให้ในร่างกายยังคงมีเชื้ออยู่แต่ไม่แสดงอาการ ในการติดเชื้อส่วนใหญ่จะได้รับเชื้อตั้งแต่วัยเด็ก และมีการดำเนินของโรคเป็นไปอย่างช้าๆ ทำให้พบการติดเชื้อก่อให้เกิดโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้ทั้งแบบเฉียบพลันและเรื้อรัง ในขณะที่มีการติดเชื้อร่างกายของผู้ติดเชื้อจะสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อกำจัดเชื้อ แต่ในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายไม่สามารถกำจัดเชื้อให้หมดไปได้ จึงพบการติดเชื้อแบบเรื้อรังไปตลอดชีวิต อาการของโรคติดเชื้อ Helicobacter pylori ส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดจะมีอาการอาหารไม่ย่อย dyspepsia แล้วก็นอกจากนั้นอาจจะมีอาการปวดบริเวณกระเพาะอาหาร คลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหาร แล้วก็เมื่อรับประทานอาหารแล้วก็รู้สึกอิ่มเร็วกว่าปกติ มีอาการเรอ แสบร้อนกลางอก การวินิจฉัยในห้องปฏิบัติการก็สามารถทำได้หลายวิธี วิธีแรกก็คือการตรวจพยาธิวิทยาด้วยกล้องจุลทรรศน์ โดยทำการ gastric biopsy ในการเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อควรเก็บอย่างน้อย สอง ตำแหน่งเพื่อส่งตรวจทางพยาธิวิทยา โดยนำไปย้อมสีแล้วก็ส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์ จากภาพนะคะในสไลด์จะเห็นลักษณะของเชื้อที่เป็นลักษณะ helical อย่างชัดเจน วิธีนี้ข้อดีคือสามารถประเมินความรุนแรงของการอักเสบในกระเพาะอาหารได้ นอกจากนี้ยังสามารถเพาะเชื้อ Helicobacter pylori ได้โดยใช้ Blood agar วิธีนี้มีความจำเพาะสูงแต่มีความไวต่ำและมีความยุ่งยาก ดังนั้นวิธีนี้อาจจะไม่ค่อยนิยมนักยกเว้นในกรณีที่ต้องการทดสอบความไวต่อยาปฏิชีวนะของเชื้อ วิธีต่อมาก็คือ urease test วิธีนี้เป็นวิธีที่ได้ผลรวดเร็วที่สุดประมาณ สามสิบ นาที โดยทำการส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหารเพื่อตัดเนื้อเยื่อบุกระเพาะอาหารมาตรวจ จุ่มชิ้นเนื้อลงในชุดตรวจสำเร็จรูป ที่มีหลักการคืออาศัยคุณสมบัติในการสร้างเอนไซม์ urease เป็นจำนวนมากของเชื้อ ทำให้เอนไซม์ urease ไปย่อยสลายยูเรีย เกิดเป็นแอมโมเนียกับไบคาร์บอเนต ทำให้ พี เอช เป็นด่างจึงเปลี่ยนสีของ indicator ของชุดตรวจจากสีเหลืองไปเป็นสีแดง Serological Test วิธีนี้ไม่จำเป็นต้องส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหารและตัดเนื้อเยื่อบุกระเพาะอาหาร แต่ใช้วิธีการเจาะเลือดหาแอนติบอดีต่อเชื้อโดยใช้เทคนิค อีไลซา แต่วิธีนี้ไม่สามารถติดตามผลการรักษาได้ เนื่องจากในการตรวจจะบอกเพียงว่าเกิดการติดเชื้ออยู่ในขณะนั้น ระดับแอนติบอดีจะยังคงสูงอยู่เป็นเวลานาน วิธีนี้มีความไวและความจำเพาะต่ำจึงไม่ค่อยนิยม ต่อไปเป็น Stool Antigen Test เป็นการตรวจหาแอนติเจนของเชื้อในอุจจาระด้วยวิธี อีไลซา วิธีนี้เช่นเดียวกับการตรวจ serology คือไม่จำเป็นต้องตัดเนื้อเยื่อบุกระเพาะอาหาร นอกจากนั้นยังได้ผลดีและสะดวกในการใช้กับผู้ป่วยเด็ก ข้อเสียคือมีราคาแพง การทดสอบ urea breath วิธีนี้ไม่จำเป็นต้องตัดชิ้นเนื้อ ปัจจุบันถือว่าดีที่สุด ในการวินิจฉัยการติดเชื้อ Helicobacter pylori ทั้งก่อนและหลังการรักษา หลักการคือให้กินยูเรียที่มีคาร์บอน สิบสาม ก็คือเป็นสารกัมมันตรังสี ถ้ามีการติดเชื้อในกระเพาะอาหารยูเรียจะถูกสลายด้วย urease ได้แอมโมเนียและคาร์บอน สิบสาม ในรูปของคาร์บอนไดออกไซด์ขับออกทางลมหายใจ ซึ่งสามารถตรวจวัดได้ด้วยเครื่องเฉพาะที่ตรวจวัดสารคาร์บอน สิบสาม แต่ข้อเสียก็คือเอ่อเครื่องมือนี้อาจจะมีราคาแพงแล้วก็มีความเสี่ยงต่อการสัมผัสกับรังสี การรักษาโรคติดเชื้อ Helicobacter pylori สามารถทำได้โดยการให้ยาลดกรดร่วมกับยาปฏิชีวนะ และยาที่ยับยั้งการผลิตกรดในกระเพาะอาหาร ค่ะ ก็กลับมาติดตามความรู้ทางจุลชีววิทยากันได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ